เวลาที่เราจะไปคืนสินค้าปุ๊บเขาก็ต้องถามเราว่า你有发票吗你有发票吗有แปลว่ามีมันคุณมี你有คุณมีนะคะ发票นะคะก็คือใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีอันนี้เรียกว่า发票收据ก็ใช้ได้收据นี่คือเขาเรียกว่าหลักฐานการรับเงินนะคะว่า收แปลว่ารับไง收ก็คือในที่คือ收钱เก็บเงินใช่ไหมส่วนคำว่า据ตัวเนี้ยก็คือ证据证据ที่แปลว่าหลักฐาน收据就是หลักฐานการชำระเงินมันอาจจะเป็นใบเสร็จรับเงินที่เขียนขึ้นมาแบบไม่ใช่กำกับภาษีก็ได้อันนั้นก็คือ收据ก็คือหลักฐานการรับเงินนั่นเองนะคะถ้าไม่ได้ซีเรียสก็คือใบเสร็จใช้แทนกันได้แต่แล้ว发票เนี่ยก็คือใบกำกับภาษีเอาไปเบิกบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักฐานได้นะคะแล้วถ้าเป็นใบเสร็จแบบที่เล็กๆเวลาที่เราไปเซเว่นหรือว่า Family Mart หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่า小票小票ก็คือแบบใบเสร็จที่ฉีกออกมาจากเครื่องแบบนั้นนะคะเขาถามว่าเอ๊ะ你有发票吗คุณมีใบเสร็จไหมนะคะอ้าว我有在这里ก็ตอบไปว่ามีค่ะอยู่นี่ค่ะอะไรแบบนี้นะคะ非常抱歉没有发票不能退货非常抱歉就是说ขออภัยเป็นอย่างมากหรือกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะอารมณ์ประมาณนี้เลย非常ก็คือมากๆ抱歉ก็คือเป็นทางการใช่ไหมแบบสุภาพอะ没有发票不能退货คำว่า没有也是有两个意思ก็จะมี2ความหมายเช่นกันนะคะอันนึงคือไม่มีอีกอันคือไม่ได้เวลาที่ข้างหลัง没有นะคะเป็นคำนาม发票เป็นคำนามแปลว่าใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีใช่ไหมคะ没有发票แบบนี้ก็จะมีความหมายแปลว่าไม่มีใบกำกับภาษีหรือไม่มีใบเสร็จแต่ถ้า没有บวกด้วย verb มันจะแปลว่าไม่ได้不可以退货ไม่สามารถคืนสินค้าได้หรือคืนสินค้าไม่ได้非常抱歉没有发票不能退货ต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะคะคือไม่มีใบเสร็จเนี่ยไม่สามารถคืนสินค้าได้